สี่ดาว TikTok จีนต่างสไตล์ คอนเทนต์แปลกโดนใจทั่วโลก เริ่มกันที่สาวบ้านนาโชว์วัฒนธรรม เตียนซีเสี่ยวเกอ ที่พาไปสำรวจความงามของยูนนาน โดยเด็กสาวจากท้องถิ่นยูนนาน ร่วมผจญภัยไปกับการทำอาหารผ่านวิดีโอของเธอ แสดงส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นพิเศษของอาหารยูนนาน ตั้งแต่อาหารประจำหมู่บ้าน ไปจนถึงอาหารประจำวันของยูนนาน ในสถานที่ซึ่งมีแม่น้ำและภูเขาช่วยพลิกฟื้นชีวิต รวมถึงผู้คนที่สนุกกับการกินไม่ว่าแมลงและสมุนไพร เชอรี่ ครูสอนภาษาจีนจากเซี่ยงไฮ้ กับบทบาทภาษาสุดฮาและสไตล์การสอนที่เข้าถึงได้ เรียนภาษาจีนอย่างสนุกและง่ายดาย กับการศึกษาที่กลายเป็นครีเอเตอร์ยอดนิยมในโลกออนไลน์ ติดตามเธอแล้วจะรู้ว่าภาษาจีนเรียนสนุก เข้าถึงง่ายและได้ผลจริง ซึ่งมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษให้เข้าใจง่ายดาย ดาวตลกรูปหล่อ สตีเวน ฮี โอไบรท์ นักแสดงตลกสัญชาติไอริช เชื้อสายจีน เกิดที่เซินเจิ้น โยกย้ายตามครอบครัวไปอยู่ไอร์แลนด์ตั้งแต่ แปด ขวบ พออายุ สิบเจ็ด ก็ย้ายไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยรีเจนต์ลอนดอน และย้ายไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนการละคร ปัจจุบันอยู่ที่นิวยอร์ก สตีเวนมียอดผู้ติดตาม สิบสาม ล้านใน สาม แพลตฟอร์ม เขาขึ้นชื่อในเรื่องการทำคลิปล้อเลียนพ่อแม่ชาวเอเชียได้อย่างเฮฮา และมีมเรื่องความเสียหายทางอารมณ์ ของเขาก็มักกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว แดนเซอร์นิ้วสุดพริ้ว ซินดี้ กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงบน TikTok มีฉายาว่า ราชินีการเต้นรำด้วยนิ้ว ที่มาจากมณฑลซานตง เธอบังเอิญเห็นวิดีโอการเต้นด้วยนิ้วบนอินเทอร์เน็ตเมื่อปี สองพันสิบแปด จากนั้นเธอก็เริ่มเลียนแบบและสร้างผลงานของตัวเอง การเต้นนิ้วอันวิจิตรของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับการออกแบบท่าเต้นสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลง Violence ของ Grimes โดยซินดี้ได้ผสมผสานสุนทรียศาสตร์ของคอสเพลย์และวิดีโอเกมเข้ากับงานของเธอด้วย ปัจจุบันมีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า สิบ ล้านคน และผู้ติดตามบน ไอ จี ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านคน